พระภิกษุทุกรูปเป็นพุทธบริษัทหรือเปล่า ถ้าไม่รู้ความลึกซึ้งก็เป็นใช่ไหม ถูกต้องไหมคะ ก็เป็นพระภิกษุ ก็เป็นภิกษุบริษัท แต่ว่าไม่มีความเข้าใจธรรมะเลย จะประเสริฐไหม พุทธบริษัท พระพุทธบริษัท ต้องเป็นผู้ที่มีความเข้าใจระดับไหน เหมือนอย่างกับพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ไม่ใช่หมายความถึงภิกษุทุกรูป
ครับ
แม้อุบาสกอุบาสิกาใครก็ตาม ที่ปัญญาถึงระดับที่ได้ดับกิเลสแล้ว เป็นพระอริยบุคคล เป็นพระสงฆ์ ฉันใดนะคะ พุทธบริษัทไม่ใช่เป็นคำที่เราไม่เข้าใจความหมายเลย แล้วก็คิดว่าเป็นพุทธบริษัทกันทั้งนั้น จะเป็นทั้งนั้นได้ยังไง ถ้าไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่รู้จักพระธรรม ไม่รู้จักพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่สำหรับให้คิดนะคะ แล้วก็ให้เข้าใจในความหมายที่ลึกซึ้งของคำว่าพุทธบริษัท ไม่ใช่เพียงชื่อ แต่ต้องเป็นปัญญาที่สามารถที่จะเข้าใจรู้จักพระรัตนตรัย